ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้นะคะยูซี่จะได้เงินไหมโอ้โหพี่ส้มของเรานี่คือเกือบน็อกเลยนะทุกคนนะไพ่แบบโอ้โหสวยมากเข้าทุกช็อตนะคะเข้าทุกช็อตจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพี่เขียวอ้าวเกิดแบบนี้ไม่กลัว เกิดสองหรอหรือว่าน็อกแล้วเอาลงไปอีก ไม่ใช่น็อกแล้วหรอทุกคน เฮ้ยยังนะทุกคนค่ะเราสามารถฝากได้นะจ๊ะทุกคนจ๋านี่นะคะเดี๋ยวเราไปเกิดกันนะคะเกิดเราต้องเกิดเท่านั้นนะคะถึงจะสามารถฝากดัมมี่ได้เนาะแล้วก็ลงไพ่ได้นะคะอ่ะเราก็ลงไปให้หมดเลยนะทุกคนค่ะนี่นะคะสวยมากนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปฝากสองนี่นะคะเราก็จะได้แต้มเพิ่มมาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแต้มเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปหกโพธิ์ดำแล้วกันนะทุกคนนะ ตอนนี้นะคะพี่ส้มของเรานะคะน่าจะ หาอะไรแล้วนะทุกคนเพราะว่าไพ่มีน้อยโอ้โห น่าจะน็อกแล้วนะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยจ้ะทุกคนน็อกที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ส้มของเรานะตอนนี้เราก็ติดลบสิบแต้มนะคะบนมือวันนี้ไม่น็อกจ้ะทุกคนจ๋าแต่ว่าเรายังมีแต้มอยู่เนาะอ่ะอู้หูแต้มเราน้อยกว่าห้าแต้มทุกคนค่ะโอ้โหเกือบได้เงินแล้วอะอ่ะนะไม่เป็นไรทุกคนไม่น็อกนะคะแต่ว่าไม่เสียเงินนะคะก็บวกมาห้าสิบแปดบาทนะทุกคนค่ะเห็นไหมแค่มีแต้มก็ได้เงินแน่นอนสำหรับเกมไพ่ดัมมี่นะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับยูซี่ทาแรกอีกแล้วจ้าทุกคนจ๋าวันนี้นะคะยูซี่อยู่ในค่ายเกมนะคะufaslot นั่นเองนะทุกคนค่ะเป็นเกมไพ่ดัมมี่นะทุกคนนะถ้าใครนะคะเข้ามาชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามไว้ให้ยูซี่ด้วยนะทุกคนค่ะนะถ้าใครนะคะถ้าใครอยากเล่นนะคะเหมือนยูซี่แบบนี้นะอ่านะคะเป็นเกมไพ่ดัมมี่นะคะมีทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะทุกคนนะถ้าใครนะคะสนใจอยากเล่นนะคะอ่ายูซี่ก็แนะนำเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่าที่ยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนะคะบริษัทเครือยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนะคะเว็บตรงไม่ผ่านไอเย่นไม่ต้องทำเทิร์นใดๆเลยนะทุกคนค่ะถ้าใครนะคะสนใจนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าแอด วาย ยู ไอ เจ็ดสี่เจ็ดนะคะทุกคนค่ะหรือสมัครที่ลิงก์ด้านล่างนะคะใต้คอมเมนต์นะคะที่ยูซี่แปะลิงก์ไว้เนาะใต้คอมเมนต์เนาะอ่ะทิ้งไว้ให้นะคะเผื่อใครอยากจะลองเล่นดูนะคะอ่ะคนมีทุนหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเล่นได้นะคะที่ห้องประสบการณ์นะทุกคนนะหรือ ห้องระดับต้นเนาะอ่านะคะห้องมีก็จะมีห้าห้องเกมนะคะให้เราเลือกเล่นเลยนะคะมีห้องประสบการณ์นะทุกคนค่ะมีทุนห้าสิบห้าบาทเข้าเล่นได้นะคะแล้วก็ห้องระดับต้นนะคะมีทุนแปดสิบห้าบาทเข้าเล่นได้เนาะอ่าส่วนห้องระดับกลางนะคะมีทุนหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะคะส่วนห้องระดับสูงนะคะต้องมีทุนสามร้อยสามสิบบาทนะคะอ่าแล้วก็ห้องระดับเซียนเนาะอ่าก็ต้องมีทุนห้าร้อยห้าสิบบาทนะทุกคนค่ะถึงจะเข้าเล่นได้นะคะก็ตามนะตามระดับเลยแล้วกันนะทุกคนนะอ่ะวันนี้นะยูซี่เข้ามานะขอเล่นที่ห้องระดับกลางก็แล้วกันนะทุกคนนะ นี่นะคะระบบนะคะก็กำลังจับคู่เกมให้นะเออว่าเรานะคะจะเข้าไปเล่นที่ห้องไหนนะคะเล่นกี่คนเนาะอ่านะคะดัมมี่นะคะเล่นได้สูงสุดนะคะสี่คนเนาะเล่นสองคนได้สามคนได้นะทุกคนนะแต่ว่าไพ่ก็จะแจกแบบไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะทุกคนนะนี่นะคะรอบแรกนะคะเราเข้ามาเล่นอยู่ที่สามคนนะคะก็มีสองตัวโชว์นะคะเราก็โชว์ไปเลยทุกคนหานี่นะคะโชว์ไปที่เรียบร้อยเราก็จะบวกเพิ่มมานะคะห้าสิบแต้มเนาะอ่ะวันนี้นะคะยูเซียทุนมาสองร้อยห้าสิบสี่บาทเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะจะเป็นยังไงนะทุกคนอ่ะเราก็มาเรียงไพ่ก่อนนะคะเรามีสองตัวโชว์นะคะแล้วก็มีตองมุ้ยทุกคนเห็นไหมตองตองแหม่มนะทุกคนนะอ่ะก็ถือว่าสวยนะไพ่รอบนี้เนาะเออแต่ว่าปี้หัวนะสองดอกจิกนะคะปี้หัวนะทุกคนเราไม่สามารถตีได้นะคะถ้าตีนี่คือติดลบแบบร้อยอ่ะเออทุกคนค่ะเพราะว่ามันปี้หัวด้วยแล้วก็สองก็คือตัวสำคัญนั่นเองนะทุกคนนะอ่ะนะคะจั่วมานะคะเข้า straight แบบนี้สี่ ห้านะคะเข้าคู่นะคะเอาไว้รอเกิดนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้นะคะยูซี่จะได้เงินไหมโอ้โหพี่ส้มของเรานี่คือเกือบน็อกเลยนะทุกคนนะไพ่แบบโอ้โหสวยมากเข้าทุกช็อตนะคะเข้าทุกช็อตจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพี่เขียวอ้าวเกิดแบบนี้ไม่กลัว เกิดสองหรอหรือว่าน็อกแล้วเอาลงไปอีก ไม่ใช่น็อกแล้วหรอทุกคน เฮ้ยยังนะทุกคนค่ะเราสามารถฝากได้นะจ๊ะทุกคนจ๋านี่นะคะเดี๋ยวเราไปเกิดกันนะคะเกิดเราต้องเกิดเท่านั้นนะคะถึงจะสามารถฝากดัมมี่ได้เนาะแล้วก็ลงไพ่ได้นะคะอ่ะเราก็ลงไปให้หมดเลยนะทุกคนค่ะนี่นะคะสวยมากนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปฝากสองนี่นะคะเราก็จะได้แต้มเพิ่มมาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแต้มเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปหกโพธิ์ดำแล้วกันนะทุกคนนะ ตอนนี้นะคะพี่ส้มของเรานะคะน่าจะ หาอะไรแล้วนะทุกคนเพราะว่าไพ่มีน้อยโอ้โห น่าจะน็อกแล้วนะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยจ้ะทุกคนน็อกที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ส้มของเรานะตอนนี้เราก็ติดลบสิบแต้มนะคะบนมือวันนี้ไม่น็อกจ้ะทุกคนจ๋าแต่ว่าเรายังมีแต้มอยู่เนาะอ่ะโอ้โหแต้มเราน้อยกว่าห้าแต้มทุกคนค่ะโอ้โหเกือบได้เงินแล้วอะอ่ะนะคะไม่เป็นไรทุกคนไม่น็อกนะคะแต่ว่าไม่เสียเงินนะคะก็บวกมาห้าสิบแปดบาทนะทุกคนค่ะเห็นไหมแค่มีแต้มก็ได้เงินแน่นอนสำหรับเกมไพ่ดัมมี่นะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่ะวันนี้นะคะก็มารีวิวนะคะสำหรับคนที่มีทุนน้อยแล้วอยากเล่นนะคะอ่ะวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ